ทุกๆพรุ่งนี้คือความกดดัน ให้ต้องตื่นลืมตาและหายใจ เมื่อไม่มีเธอไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
โอ้โห อยากขายอะไรเป็นเมนูอันดับแรก
อืม
<laughs>
เทา
ชงอะไรเป็นบ้าง
<laughs>
<laughs> ถามคำเดียวว่าชงอะไรเป็นบ้างครับ
ชงเรื่องเก่ง
นะ
ชงเรื่อง
ชงเรื่องเก่งอ๋อ เรื่องอะไรดีครับ
เรื่องตัวเองนั่นแหละ
เรื่องตัวเองนะ
ชงเองตายเอง
อันนี้หม้อชาชงเป็นไหมหม้อชาเนี่ย
กดเป็น
กดเป็น
ค่ะ
แล้วชงเป็นไหม
ไม่เป็น
ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็น
รู้เรื่อง กาแฟชงเป็นไหมชงเป็นไหม
ฮะ
กาแฟ
เป็นวันนั้นบดกาแฟเป็นด้วย
บดกาแฟเป็นโอ้โห
ใช่แล้วพี่นุ๊กก็เททิ้ง
กดปุ่มเททิ้ง
อืม
แล้วทำไมถึงเททิ้งอ่ะ
พี่นุ๊กบอกว่ามันไม่สวย
จริงเหรอ
ใช่
พี่เนี่ยนะ
พี่นุ๊กเอากากกาแฟเก่าๆมาให้
อ๋อเอากากาแฟมาให้ชง
พี่นุ๊กไม่ให้ชงจากเครื่องนี้
อ๋อจริงเหรอ
ใช
อ๋อ่เอากากาแฟเก่าๆรู้เรื่อง
อืม
<laughs> เปิดวันไหนครับ
เปิดพรุ่งนี้ค่ะ7 โมงเช้า
ชื่อร้านอะไรครับ
เนิร์ฟคาเฟ่
แปลว่า
เก้า
อะไรเก้า
เลขเก้า
อ๋อเลขเก้า
เลขเก้าภาษาฝรั่งเศส
เปิดที่ไหนครับ
เปิดที่บ้านเลขที่9ถนนลำปางแม่ทะ
อ๋ออยู่จังหวัดลำปางว่างั้น
yes
อ๋อสาขาต่อไปเปิดที่ไหนครับ
เถิน
โอ้ยเถินโอ้ยแรงอ่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่เงียบมาก
ฮะเปิดที่เถินแรงอ่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่เงียบมาก
ไม่เปิดเกาะคาเหรอครับ
ไม่เปิดค่ะ
เปิดขายแบงก์ออมสินก็พอละ ขายพนักงานออมสินกินกันวันละสัก5
อืม
แก้ว ฮะ
นี่ซื้อมาแสนกว่า
แสนกว่าเครื่องนี้นะ
แสน
แสนกีบ หรือแสนดอง
<laughs> แสนกว่า
อ๋อเหมือนตอน present หมาใช่ไหม
อืม
present หมาตัวละกี่ล้านนะตอนนั้นนะ
3.2 ล้าน
3.2 ล้าน โอ้โหรู้เรื่อง
พลอยอ้วน
ไม่มีพรุ่งนี้ให้เฝ้ารอคอยเมื่อไม่มีเธอ เมื่อใจโดนขังในความทรงจำที่ผ่านพ้นไป ทุกๆพรุ่งนี้คือความกดดัน ให้ต้องตื่นลืมตาและหายใจ เมื่อไม่มีเธอไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร